สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอื้อจะมาแนะนำครีมบำรุงนะคะ ที่เอื้อเนี่ยได้แอบซุ่มลองใช้มาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกชื่นชอบในผลลัพธ์ที่ได้มากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เอื้อก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อกับเพื่อนๆทุกคนกันค่ะ
นี่เลยค่ะ โนราพลาเซนต้าครีม with วิตามิน EQ10 และ rosehip oil
ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดครีมรกแกะเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ และยังเป็นครีมรกแกะพรีเมียมเข้มข้นนะคะ ที่มีส่วนผสมของวิตามิน E โคเอนไซม์ Q10 นะคะ และก็น้ำมันสกัดเมล็ด rosehip oil อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครีมสารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้านะคะ แล้วก็ผิวกายค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องน่องลายหรือว่าท้องลายเนี่ย ตัวนี้นะคะตอบโจทย์แบบสุดๆเลยค่ะ เป็นครีมนะคะที่สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ต่อให้คนผิวแพ้ง่ายแบบเอื้อเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คนท้องหรือสตรีมีครรภ์เนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
เนื้อครีมจะมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ วิธีใช้เนี่ยเอื้อจะทาบนผิวหน้านะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จ เนื้อครีมนะคะ พอทาลงบนผิวหน้าแล้วไม่มีความเหนอะหนะเลยค่ะ ซึมเข้าผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ
หลังจากที่เอื้อน่ะได้ลองใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวของเราเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยเขายังช่วยลดปัญหาพวกริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังช่วยฟื้นฟูผิวของเรานะคะ ที่โดนทำร้ายจากมลภาวะ ที่เราออกไปเผชิญข้างนอกอีกด้วยค่ะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือเขาเนี่ยปราศจากสารอันตรายต่อผิวนั่นเองค่ะ
ไม่มีพาราเบน ไม่มีเอทิลแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มี BHP
ตัวนี้นะคะมีปริมาณ 80 กรัมค่ะ 1 กระปุกราคาเพียงแค่ 590 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาครีมบำรุงดีๆอยู่นะคะ เอื้อก็ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้เอื้อต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย